สลับแล้วนะครับเราจะมาเริ่มโอมันก่อนนะ โอ โอเคนะครับลำดับแรกเรามาเช็คกำลังแขน เช็คกำลังแขนมือ เรากดลงกดลงข้างหนึ่งตั้งหน่อยตั้งหน่อยสู้กัน
นั่งขัดสมาธิหนูนั่งอย่างนี้ลูกนะ
ต่อไปเรามาเริ่มด้านซ้ายก่อนนะครับยกขาซ้ายขึ้นมา ยกขาซ้ายขึ้นมามือขวาล็อกปลายคาง มือซ้ายจับที่ท้ายทอย
ซ้ายยังไงลูก ทำเหมือนเขาหน่อยเห็นไหมน่ะ
เสร็จแล้วเก่งไหมถ้าไม่เก่ง เก่งก็บิดขึ้นไปเลย ครับต่อไปอีกข้างหนึ่ง ยกเท้าขึ้นมา มือซ้ายล็อกปลายคาง มือขวาจับท้ายทอย คนไข้ เก่งไหมไม่เก่งบิดเลย ให้พี่เลี้ยงช่วยดูนะพี่เลี้ยงช่วยดู โอเคถัดไปต่อไปเป็นท่า barber ต่อไปเป็นท่า barber นะครับ ท่าที่สองมือขวาจับคางมือซ้ายจับที่ท้ายทอยก้มลงนิดนึง ก้มลงนิดนึงแล้วบิด ก้มลงแล้วบิดโอเค ให้ก้มลงนะให้พี่เลี้ยงช่วยดูนะให้ก้มลงนะครับห้ามคอตั้งแบบนี้บิดไม่เอานะฮะอันตราย ก้มแล้วบิด อีกข้างหนึ่งเหมือนกันมือซ้ายจับคางมือขวาจับท้ายทอย ก้มลงนิดนึง บิดลง
มือซ้ายจับคางมือขวาท้ายทอย
ครับ โอเคต่อไปเป็นท่าใส่หัวไปนะครับมือขวาแตะ บริเวณ ด้านล่างตรงทีหนึ่งจำได้ไหมใครจำได้ไหมทีหนึ่งอยู่ตรงไหน จากทีหนึ่งนิ้วชี้จะอยู่บริเวณไหปลาร้านะมือขวามือซ้าย ไว้ที่ทัดดอกไม้ ตรงนี้ ยืดหน่อยผู้ป่วยเก่งไหมไม่เก่งกระตุก ครับ ต่อไป เหมือนกันทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งมือซ้ายไว้ที่ทีหนึ่งมือขวาไว้ที่ทัดดอกไม้ ยืดหน่อยยืดกระตุกเก่งไหมไม่เก่งกระตุกเลย เอาให้แจ็คเดี๋ยวผมก็ได้ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้หันข้างไปทางนี้ ยืดเท้าไป เราหันหน้ามาหาพี่ตรงนี้หันหน้ามาหันหน้าฝั่งนี้ ยืน มายืนยกมือมาคนไข้ยกมือมา เสร็จแล้วนะครับยกขึ้นยืดหน่อยยืดขึ้น อีกทีหนึ่ง สั่นเลย เอาสุดท้าย โอเค ต่อไปเป็นท่าเป็ดนะครับสำหรับพี่ก็จะติดพุงหน่อยเนาะท่าเป็ดนะครับให้คนไข้จับมือประสานกันไว้เป็นแบบนี้ มือเข้าหากัน ออกลงไป แล้วก็กระตุก กระตุก ให้พี่เลี้ยงช่วยดู ทำได้ไหม อันนี้มือแบบนี้ มือประสานจับกันแบบนี้ นี่แบบนี้เราก็จับ โอเค นะฮะ ต่อไปท่าไปแล้วท่าต่อไป เอา นั่งขัดสมาธิ อ๋อใช่ยกขึ้นต่อไปเอามือประสานกันที่ท้ายทอยนะครับ เอาข้างมือประสานท้ายทอยคุณหมอเอาเข่าวางไว้แบบนี้ เข่าวางไว้แบบนี้ ครับเอามือสอดเสร็จแล้วมือสอดเข้าไป
ชายโค้งนะ
เอาลงมาเอาเท้ายืดไป แล้วกระตุกหน่อย ต่อไปอีกทีนึงเอามือประสานท้ายทอย มือประสานท้ายทอยเอามือสอด มือสอด แล้วก็มาประสานกัน บอกคนไข้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกเอายกเลย โอเคต่อไปเป็นท่าหงกวยหงนะฮะ เอามือซ้ายเอาเท้าซ้ายข้ามไปล็อก มือขวาสอดหน้าใต้จักแร้ ให้พี่เลี้ยงช่วยดู เสร็จแล้วหมุน ตึง ตึง ตึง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 เก่งไหมไม่เก่งไม่เก่งบิดเลย ต่อไปอีกข้างหนึ่ง เท้าขวาล็อก ข้ามไป มือซ้ายสอด แล้วเอาหมุนหมุนตื้อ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 บิดเลย โอ้ เสร็จแล้วให้ผู้ป่วยยืดไปข้างหน้า ยืดไปยืดไป แล้วตบหลัง โอเค เรียบร้อย เอาตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง แปะมือข้างๆเพื่อน แปะมือเราทำได้เราทำได้ ตบมือให้กับตัวเองนะครับตบมือโอเค